ต่อกันที่กรมศิลปากรเชิญชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เรื่องสยามกุฎพิสุทธิ์ศิลป์ ณ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ดอกเตอร์พงศักดิ์เสมสันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เรื่องสยามกุฎพิสุทธิ์ศิลป์ ณ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยมีนักเรียนนักศึกษาและคณะครูอาจารย์ จากสถาบันการศึกษาต่างๆ บุคลากรจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงาน กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม โดยหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เรื่องสยามกุฎพิสุทธิ์ศิลป์ เนื่องในโอกาสมหามงคลคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเพื่อร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเผยแพร่พระราชกรณียกิจทางด้านศิลปวัฒนธรรม ในฐานะที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยรวบรวมข้อมูลและภาพพระราชกรณียกิจ จัดแสดงนิทรรศการผ่านเอกสารจดหมายเหตุประเภทต่างๆมีเนื้อหาประกอบด้วย การจัดแสดงภาพถ่ายพระราชจริยวัตร ตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ พระราชกรณียกิจขณะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆ การนำเสนอเอกสารจดหมายเหตุ การสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ สยามกุฎราชกุมารและภาพพระราชกรณียกิจในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นสยามกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรไทย และการฉายสารคดีสั้นเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่หาชมได้ยากค่ะ
ครับ วันนี้เป็นวันเปิดงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเป็นการจัด นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปศิลปากร จัดเนื่องในโอกาส วันมหามงคลวันพระราชสมภพวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันเปิดนิทรรศการวันแรกนะครับ ในห้องนิทรรศการทั้งหมดเนี่ยผมอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งประเทศ จะได้มีโอกาสมาพบกับพระราชกรณียกิจ ของสมเด็จพระบรมของเรานะครับ ซึ่งทาง กรมศิลปากรได้จัดเรียงลำดับภาพเหตุการณ์ต่างๆ ผมเชื่อว่าพี่น้อง ปวงชนชาวไทยทั้งหลายเนี่ยอาจจะเคยเห็นบางภาพ แต่จะไม่เห็นภาพที่ร้อยเรียงเรื่องราวตั้งแต่ท่าน ท่านประสูติจนถึงพระราชกรณียกิจต่างๆที่เราอาจจะ ไม่เคยเห็นหรือไม่ได้รับทราบ วันนี้ทางกรมศิลป์สามารถรวบรวมภาพเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งน่าสนใจมาก บางรูปเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก เราอาจจะยังไม่เคยเห็นพระ อริยบทของสมเด็จพระบรม ที่ที่ท่านทรงงานในโอกาสต่างๆนะครับ ผมก็อยากขอเชิญชวนพี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคนแหละครับ มาที่อาคารซึ่งเป็นอาคารอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะฮะที่คลองห้าแต่การเดินทางสะดวก งานจะจัดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยาครับ แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการทราบรายละเอียดอะไรเดี๋ยวทาง กรมศิลป์ก็จะมีข่าวชี้แจงไปเป็นระยะ แต่ผมวันนี้มาเปิดงานแล้วก็ต้องต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยากเชิญชวนทุกท่านจริงๆโอกาสอย่างนี้ ในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับเรามาร่วม ถวายความจงรักภักดีมาเยี่ยมชมนิทรรศการครั้งนี้แล้วทุกทุกคนจะจะภาคภูมิใจ ที่เราได้เกิดขึ้นมาภายใต้พระบรมโพธิสมภารของราชวงศ์จักรีครับ